อันนี้อะไร
น้องกวางสัญลักษณ์ของอ่าวไปไหนแล้วสัญลักษณ์ของที่นี่
โค้ง
มันถามแล้วขนมฉันล่ะ
โค้งเร็วโค้งโค้ง
มันถามแล้วขนมฉันล่ะ
กวางที่เนี่ยคงคำนับได้ด้วยนะ
โค้งคำนับแปลว่าอะไร เออ
เป็นการขอบคุณ
จริง
ใช่กวางเขาจะขอบคุณ
ใครฝึกมาเนี่ย
นี่ดูสิ
โอ้ย ตายแล้ว ขอบ
เขากำลังขอบคุณที่เราให้อาหารเขา
รอสุดยอดเล่ย
ใช นี่คือวัดโทไดจิที่ญี่ปุ่นที่เมืองนาราเลยนะป๊า นี่เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนาราเลย ทุกคนที่มานาราก็จะมาวัดนี้กันมาทำบุญ ใช่ ตามมา